Cat, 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 the battle cats, meow, meow, cat, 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 the battle cats, meow, meow. If you wanna see me, you click Richz9 channel. Let's go, let's go.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม The Battle Cats ครับ เย่เมื่อกี้เราไปเล่นด่าน อะไรนะ ไอ้ด่านตะข่ายมานะทุกคน แล้วก็ได้ตั๋วกระชับปองฟรีมานะครับอ้าว <laughs> ได้แมวบูตึงอีกแล้วอะนึกว่าจะได้แบบ Uber สักตัวหนึ่งนะครับ เฮ้ยแต่ว่าเราลองเล่นเจ้าโวลิแล้วนะทุกคน รู้สึกว่ามันโจมตีมันเรียกไวดีนะ เพราะว่ามันใช้แค่พลังงาน มันใช้แค่เหรียญ 1,000 กว่าๆเองอะโอเค เดี๋ยวเรามาเล่นด่านนี้ก่อนนะทุกคนเลเวล8ครับ เพราะว่าครั้งก่อนนี่ผมเล่นด่านตำนานไปแล้วตรงนั้นนะ ทีนี้เราต้องเลือกหน่อยนะครับ เพราะว่าเห็นว่าเมื่อกี้มันมีธาตุดำอะต้องเอาแมวที่เก่งกับธาตุดำมาสู้หน่อยนะ แมวกระป๋อง เก่งไหม เก่งไหมไม่รู้ แต่อัพไปแล้ว2นะ เอาแมวนี่ดีกว่าครับ บุรพาพงไพรเฮ้ยชื่อเพราะมาก น่าเอามาใช้เหมือนกันนะ อูเบอร์ที่เก่งกับธาตุดำก็ อันนี้สายฟ้าแล้วอัพตัวนี้ก่อนดีกว่านะผมว่าน่าจะได้ใช้อีกเยอะ ใน มาลุยครับ ด่านเลเวล8นะ เอ้า โอ้ลืมไปด่านนี้มันสุ่มแมวให้ เวรกรรม <laughs> อุตส่าห์ไปเรียกธาตุดำเอ้ยแต่ว่าไอ้บางจุดเนี่ย เราก็ยังสามารถใช้แมวเซตเดิมได้อยู่นะครับ ดีนะว่า เรายังสามารถใช้แมวบุรพาพงไพรได้นะ ใครตั้งชื่อไทยเนี่ย แมวคาวบอยม้าไม้นั่นแหละ แมวบุรพาพงไพรนะ โอเค ชื่อไทยมากนะครับ ก็ยังดียังมีแมวตัวนี้นะ แล้วก็มีแมวจกให้เราด้วยครับ นี่เรียบร้อย เดี๋ยวต้องเรียกฮายาบุสะมานะ แล้วก็เจฟฟิออนนี่นะครับ จะเรียกทันหรือเปล่า เซตนี้มีแมวอะไรบ้างนะ มีแมวแซมบ้าร่าง3นะ แมวยังลบครับ แมวมาทาดอร์ แมวบุรพาพงไพรแมวจกนะครับ แมวเซเลอร์มูนนะ อุ้ย หมาเดี๋ยวนะ มีแมวเศรษฐีฮายาบุสะ แมวโจโจ้นะครับ แล้วก็แมวฟิโอนี่นะ คือรายชื่อแมวอาจจะไม่ตรงหรอก เพราะว่าผมเรียกตามแบบที่ผมเข้าใจ นะครับ แต่ตัวนี้มันยากจัง เอ้า เพิ่งบ่นว่ายากนะเมื่อกี้ แต่ว่าครับทุกคนมันเป็นด่านพิเศษเฉยๆมันก็เลยไม่ได้ยากเหมือนกับด่านอื่นๆเนาะ นี่จัดการไปเลยแต่แต้มมันเยอะมากเลยนะ แต้มป้อมเนี่ย นี่แมวมาทาดอร์เท่มากเลย เห็นเขาว่ามันเก่งกับธาตุแดงใช่ไหม คือถ้าเราจะอัพเราควรอัพไอ ที่มันเขียนว่า สร้าง damage มหาศาลใช่ไหมครับ กับธาตุจุดๆๆอะไรแบบเนี้ยเราควรจะอัพตัวนี้ใช่ไหม พอดีเห็นมีหลายตัวที่มันขึ้นคำว่าสร้าง damage มหาศาลกับจุดๆๆนะครับ อ้าว ต้องไปเล่นด่านนั้นอีกแล้วสิ ไปลงไปด้านล่างเลยครับเดี๋ยวนะมีด่านอะไรให้เราเล่นมั่งสวรรค์พิโรธ เนี่ยภูเขาไฟโวคาโนสนะครับ ใช้พลังงาน120ถ้าเราเล่นจนจบด่านได้เราก็จะได้อาหารแมว30กระป๋องนะ และเราก็จะปลดล็อกไอ้เลเวล9อันเมื่อกี้ได้นะครับ ไปลุยสิครับรออะไร แต่ว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าในทีมมันมีแมวอะไรบ้างมีศัตรูอะไรบ้างนะครับ เราเลยต้องเรียกแมวที่ มันโอเคสำหรับเราอะ แมวจกโอ้ยพอดีเลยวะ แน่นอนนะเดี๋ยวแมวซาลอนผมต้องวิวัฒน์อยู่แล้วครับ ศึกเริ่มขึ้นแล้วแต่ว่าวันนี้ไม่มีด่านเปล่งแสงมานะมีแต่ด่าน XP ซึ่งด่าน XP ผมยังไม่เคยลองเลยมันใช้พลังงาน500ไม่รู้ว่ามันมีตัวอะไรบ้างนะครับโอ้โหส่ง ไอตัวนี้มาเลยเหรอ3ตัวทุกคนจริงๆมัน คือเอาจริงๆนะถ้าสมมติ เราไม่เคยผ่านมันมาก่อนอะเราน่าจะรู้สึก กลัวมันมากมาก กลัวมันมากเลยอะ โอ้ บันบันก็มาครับแต่ว่าเป็นบันบันร่างแรกเนาะไม่ใช่บันบันร่างแรกบันบันสีขาวธรรมดาเนาะ แบบนี้เรายังมีโอกาสชนะอยู่ครับ แต่ไอหัวธาตุแดงนี่นะเมื่อกี้มา3ตัวเกือบต้านไม่อยู่ ถ้าต้านไม่อยู่นี่คือ ได้แพ้เลยนะ ตุบตับตุบตับตุบตับโอเคชนะ ไม่แน่เรายังไม่โดนป้อมมันไงเดี๋ยวเผื่อเราตีป้อมมันปุ๊บมันปล่อยตัวพิเศษมาไง ไปเลยปิกาจูไม่ใช่ เรียกโวลินะ เกมนี้มันชื่อโวลิไป เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยร่างแรกมันถูกกว่าเหรอร่างแรกมันแค่1,000 กว่าเองทำไมรอบนี้เสีย3,000ใช่ไหมหรือผมมองผิดเดี๋ยวนะเดี๋ยวขอดูอีกรอบครับ เปลวเพลิง อะไรอะ คาเข้าเอามา นี่เห็นไหมทุกคนมันเป็น 3,825 หรือว่า เดี๋ยวนะ ร่างแรกมันคือ 1,100 กว่าใช่ไหมครับร่าง2คือ 3,800 มีแบบนี้ด้วยเหรอ ไม่ใช่ราคาเดียวกันหมดเหรอ อ้าว ความรู้ใหม่ หรือว่าเป็นเฉพาะไอ้พวกโปเกมอนพวกนี้ครับ มีใครพอทราบไหม ป้อมเลือดนี้ตั้ง 999,999 ดอกนะครับบ่งบอกความจริงที่ยิ่งใหญ่อะ เอ๊ะ อ๋อเพลง <laughs> 9999 นะครับ เลข6ตัวพอดีเลย ส่ง เฮดิสไปป้องกันก่อน กลัวว่ามันจะปล่อยตัวแปลกๆพิสดารออกมานะครับหรือจริงๆมันแค่ เลือดป้อมเยอะแค่นั้น นั่นไงอุ๊ย เอ๊ะมันคือโคอาล่าใช่ไหมตัวนี้ จำนี่ไงว่าแล้วเชียร์มันโจมตีไกลทุกคนแล้วก็ แมวแซมบ้าของเรามันต้านทานไว้ไม่อยู่ครับเหมือนเลือดจะน้อยกว่าพลังโจมตีของฝั่งตรงข้ามนะ ปิกาจูไหวไหม ไปแล้วปิกาจู damage แรงเอาเรื่องอยู่นะตัวนี้อ้าว damage แรงแล้วไงก็แพ้ทีมเราอยู่ดีนะ ข่มได้ นะเพราะว่าเราจัดการไปแล้วเรียบร้อยเมื่อกี้นะครับ เรียบร้อยแล้วแบบนี้ชนะแน่นอนนะ นี่เห็นไหมได้อาหารกระป๋อง30กระป๋องนะครับได้ความเป็นผู้นำ1ด้วยตอนนี้มี42แล้ว เดี๋ยวผมจะเก็บความเป็นผู้นำนี้นะครับไว้เล่นดัน เปล่งสีเปล่งแสงต่างๆนะครับเพื่อเก็บผลไม้มาวิวัฒน์น้องแมวของเรานะตอนนี้เราเล่นด่านเลเวล9ได้แล้วครับ โอ้โหปล่อยเกรดมอสมาเลย สุ่มได้อะไรบ้างอะ แมวเกนชินครับแต่เป็นผู้หญิงนะแล้วก็มีแมวยังลบยังอยู่แมวที่กงยังอยู่ แมวฮิปฮอปยังอยู่แมวจกยังอยู่นะครับปิกาจูยังอยู่ วาคานี่ใช่ไหม อันนี้ตัวอะไรอะตัวเล็กแมวปลาตัวเล็กเหรอ เฮ้ย ผมรู้สึกว่า พอเรายิ่งเล่นด่านเลเวลสูงขึ้นนะครับมันก็จะสุ่มให้เราน้อยลงนะ ใช่ไหม ถ้าเล่นด่านเลเวล1มันจะสุ่มมาทุกตัวเลยผมจำได้ ไอ้ด่านตรงเนี้ย วอลคิลี่อะเฮ้ยแต่ผมว่าแบบนี้ก็ดีนะมันทำให้เราได้ลองเล่นแมวตัวที่เราไม่เคยเอามาเล่นนะครับ แต่ถ้าสุ่มได้ตัวแบบยากตัวอ่อนๆมาก็ <laughs> ตัวใครตัวมันนะ เฮ้ยโอ้แมวน้ำโอ้ยแมวน้ำสบาย วอลคิลี่จัดการมันเลย แต่ผมไม่ค่อยเห็นมีใครเอาวอลคิลี่มาเล่นเลยอะ วอลคิลี่ไม่เก่งเหรอครับ ผู้หญิงที่ถือคาถาแล้วมีปีกอะ ที่ได้มาจาก จักรวรรดิที่1หรือ2นี่แหละ ได้ชัยชนะได้ฐานหินมา1อัน ด่านเลเวล10ครับ <laughs> แต่ว่าเราก็ต้องไปเล่นด่านข้างล่างใหม่ใช่ไหม มีด่านอะไรน่าเล่นเพิ่มบ้าง เมกะบีสเนี่ยครับด่านนี้ผมยังไม่กล้าเล่นเลยอะ เห็นป่ะใช้พลังงานตั้ง500อะและความยากระดับ8ดาวด้วย ด่านสุดสัปดาห์อันนี้เคลียร์หมดแล้วเอ้ยอ้อยอันนี้ยังไม่ได้เคลียร์เหรอ XP หอมหวานเจนศึกครับยังไม่ได้ลองเลย เรื่องแมวแมวไม่มีวันจบดีกว่ามาค่อยๆเคลียร์กันไปครับ จนกว่าเราจะไปเล่นด่านเลเวล10ได้ โอ้โหเดี๋ยวออกก่อนไม่มีตัวสู้ ต้องหาแมวตีครินะครับ มันต้องดูตรงนี้ใช่ไหมตีคริ จัดการโลหะอ้าว เอ้า ไม่มีตัวที่ไม่ต้องใช้ Uber เหรอเดี๋ยวก่อนนะ มันต้องดูสัญลักษณ์อันไหนอะ อันนี้ไม่ใช่ ลดการโจมตีหยุดการเคลื่อนไหวด้วยนะ <laughs> กระแทกอันไหนวะ มันต้องดู หรือมันคือสัญลักษณ์ตึงโป๊ะ ใช่ไหม ตึงโป๊ะแน่ๆเลยอะ นี่ไง นี่ครับเรื่องอันนี้แหละ critical เดี๋ยว ผมเลือกตึงโป๊ะตึงโป๊ะ ใช้ศัพท์ต่างจากคนอื่นเนี่ยเอาตัวนี้ดีกว่านะครับแมวจูราสสิก ยังไม่ได้อัปเกรดเพิ่มเลย แต่มันโจมตีเดี่ยวนะแต่ลองดูครับถนนที่เป็นไม่ได้อะไรอะ ถนนที่เป็นไม่ได้ เป็นไม่ได้ทำไมอะ อะไรวะ ไปเลยแมวจูราสสิกแล้วเดินไวด้วยนั่นน่ะ ตบ ป้าบนี่แน่ ตบ คือขอให้มันติดครีสักครั้งหนึ่งอะ จะติดหรือเปล่าไม่รู้ ปุงปังปุงปังปุงปัง ส่งไปหลายๆตัวครับเผื่อมันจะติดครีสักครั้งหนึ่ง นั่นไงเห็นไหมแต่ด้วยความที่เลเวลมันไม่ได้เยอะมากอะผมว่าเราควรจะอัพด้วยนะ ตอนนี้กำลังชั่งใจอยู่ว่าเราจะอัพตัวไหนดี เราจะอัพตัวอ่อนๆก่อนไหม หรือว่าเราจะอัพตัวเก่งๆไปเลย หมายถึงว่าอัพตัวที่มันเลเวลเยอะๆไปเลยอะ ถ้าเราอัพตัวที่เลเวลน้อยหน่อยไอ้ rank อันดับเราก็จะสูงขึ้นด้วยไง มันต้องเลือกอะ แต่ถ้าเราอยากวิวัฒน์แมวตัวใดตัวหนึ่งเราก็ต้องเอา XP ไปทุ่มกับตัวนั้นอีกนะครับ มันต้องเลือกสักทางนะ เลือกสองทางพร้อมกันมันไม่ได้ เอาอย่างต้นไม้เศร้าหมองครับ ใครตั้งชื่อด่าน แต่วันนี้คือได้รู้จักแมวตัวหนึ่งแล้วนะ บุรพาพงไพรครับ ชื่อเท่มากเลย เอาละนะ ต้นไม้เศร้าหมอง เดี๋ยวยังไงเราต้องพยายาม เรียกฮาริสออกมาให้ได้นะ เพื่อที่จะใช้เป็นตัวแท้งนะครับ ในการป้องกันการโจมตีจากฝั่งศัตรูเนาะ เพิ่งเห็นว่าแมวปารีสนี่พกดอกกุหลาบมา1ดอกนะครับ เอามาทำอะไรก็ไม่รู้ ผมว่าเดี๋ยวผมต้องปรับเป็นไอ มีคำถามครับ ถ้าสมมุติเราเอาร่างแรกมาสู้เนี่ย เราจะไม่ได้ skill จากร่าง2ร่าง3ใช่ไหม แต่ว่าก็ยังเป็นเลเวลของตัวมันอยู่ถูกไหมครับ แล้ว stat มันเท่าเดิมไหมอะ หมายถึงเท่ากับร่าง3ไหม หรือว่า stat มันก็คือ ร่างใครร่างมันเลย ถ้าอยากถึกทนก็ต้องเป็นร่าง3ถูกไหม คือผมรู้สึกว่าถ้าเราจะใช้โวลีอะร่างแรกก็โอเคนะ แต่ว่า stat มันจะสู้กับร่าง2ได้หรือเปล่าไม่รู้ไง เห็นหลายๆคนบอกว่าให้ไปดูในวิกินะครับ cat วิกิในอินเทอร์เน็ตอะ ก็น่าสนใจอยู่นะครับ แต่ให้ดูทุกตัวผมก็ ตาลายเหมือนกัน <laughs> เพราะว่าเราไม่ได้มีครบทุกตัวไง ใช่ไหมล่ะ ตอนนี้เราอยู่ในด่านบทเพลงในสายลมนะครับ ธาตุดำโผล่มาแบบนี้ ไหวแหละ แมวจี้กงเราสู้ได้อยู่แล้วเนาะ อ้าว ไปแล้วเว้ย มันถึกขึ้นเหรอ กำลังลุ้นว่าจะเอาตัวไหนดี เอาฮาดิสไปป้องกันก่อนน่าจะดีกว่า ฮายาบุสะรีบตีป้อมเลย เลือดป้อมไม่เยอะนะครับ น่าจะพอไหวอยู่ ไม่รู้ว่าจะมีตัวแปลกอะไรโผล่มาหรือเปล่านะ ไม่มี โอเค ได้รับชัยชนะ อุ้ยแต้ม XP เยอะมากนะ ด่านถนนปรัชญา เดี๋ยวนะ Uber นี่ผมว่าน่าจะปรับได้ เนี่ยร่างแรกใช้แค่ 1,125 เหรียญเองอะร่าง2ใช้ตั้ง 3,000 อ่ะ 3,800 กว่า เราว่าเราใช้ร่างแรกน่าจะโอเคกว่า เพราะว่ามันถูกดีแล้วก็เรียกได้ไวด้วยนะครับ แต่พวกความอึดความทนนี่น่าจะสู้ไม่ได้มั้ง ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> คือต้องลองไง ตบมาเลยนี่ อันนี้เราอยู่ที่ด่านถนนปรัชญานะครับ เป็นเกมที่แบบมีการตั้งชื่อที่ epic นะ epic ทุกอย่างเลย ตั้งแต่ชื่อ monster ยันชื่อด่านเลยครับ เนี่ยเห็นไหม เราเรียกไวด้วยนะ 1,000 กว่า คือเรียกง่ายกว่าแมวไททันอีกอะ และโจมตีเป็นโจมตีพื้นที่ด้วยนะ เฮ้ยถือว่าโอเคนะครับ เดี๋ยวต้องปั้นซะละ ปั้นตัวนี้แล้วก็เดี๋ยวเอาไปสู้กับด่าน To the Future ครับ เร็วๆนี้แหละทุกคนรอหน่อยนะ เพิ่งเห็นว่ามีแมวโลหะ แล้วก็ไม่ได้พกแมวโลหะมาด้วย ก็หวังว่าบูตึงเราจะตีติดคริบ้างนะครับ ไม่สิ ต้องเป็นแมวจี้กงแล้วสิ เรียกแต่แมวบูตึงนะ <laughs> ไม่แน่ใจว่าพอวิวัฒน์มาเป็นแมวจี้กงแล้วเนี่ย ยังมี skill ในการตีติดคริอยู่หรือเปล่านะครับ เออ นี่แหละ จริงๆผลัก monster มันถอยหลังอะเราก็ยังสามารถตีป้อมได้นะ ได้อิฐมา1ก้อนครับ อุ้ย พลังงานหมด พลังงานหมดแล้ว โอเค กดออกเลยดีกว่ามั้ง มาอัปเกรดแมวกันดีกว่าทุกคน อัพตัวไหนดี super rare เฮ้ยแต่ผมเห็นคนเอาแมวอัพแมวว่ายน้ำอยู่นะ วันนั้นผมไปถามใครนะ ว่าแมวตัวที่2คือแมวอะไร ตัวนี้เหรอ ที่บอกให้อัพ อัพไหม ไปเลยครับ ไปสุดที่ไหนเนี่ย เลเวล9แหมอีก เลเวลเดียวจะรู้แล้วว่ามันเป็นร่างแบบไหนเนี่ยทุกคน <laughs> ยังเหลืออีก 30,000 กว่า อัพตัวไหนดี อัพเอา rank ก่อนดีกว่าไหม user rank อะ ตัวไหนดี ตัวไหนใช้พลังงาน เอ้ย นี่ไง บุรพาพงไพรครับ โคตรชอบชื่อแมวนี้เลย เหลือ 8,000 กว่า ลืมทุกคนนี่ จับแมวตัวนี้ครับไม่ใช่แมวตัวนี้แมวกระทิงอีกอันหนึ่งครับพอดีว่าสุ่มได้พอดี ดีนะไม่กดใช้ก่อนจะมากดให้ทุกคนได้เห็นว่าผมได้ร่าง3อีกตัวนึงแล้วนะ ว่าแต่มันเป็นตัวอะไรเดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้มันยังเป็นแมว ไอ้นั่นอยู่เลยอะ แมวยีราฟอยู่เลย นี่อยู่นี่อันนี้มันแมวตัวเล็กจิ๋วพอไซส์จิ๋วแล้วน่ารักเชีย ร่าง3แมวอะไรสิงโตเหรอ <laughs> ทำไมสิงโตคอยาวอย่างนั้นล่ะ โอเคทุกคนคลิปนี้ก็จะเท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมบ๊ายบาย
โทษเกมทำไม เกมมันไม่ได้ผิดทำไมเวลามีคนทำผิดชอบไปโทษเกมกันโทษเกมทำไมมันก็อยู่ที่เดิมของมัน ทำไมมีแต่คนโทษเกม